สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
อีกจักมื้อกันเด้อค่ะ มาเลาะเบิ่งอีกจักมื้อกัน เพราะว่ามื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อเห็ดบานแล้วเนาะ เห็นบ่
เนี่ย ดอกงามเลย งามเลยตัวน่ะ
น้อยๆ แน่ๆ แต่ว่าดอกบานแล้วมื้อนี้ คันบ่บานแล้วบ่งามเด้ เห็นบ่ ห่างๆ เห็ดดอน แต่ว่าเฮาก็ได้เก็บอยู่
ใหญ่ไปมันลูก
คนนี้นี่
โอ้ น่ะดอกงาม ขาน่ะ
จังว่ามันคือเห็ดเผิ้งพุ้นน่ะ
เนาะ ดอกนี้งาม
งามบักนะ
งามมีขามัน
กำลังงาม ต้องนั่งเบิ่ง
ไป
บานไปแหวงงามนี่ ต้องซองพร้อมเด้อบัด บานแล้วมื้อนี้ นี่ค่ะ
ดอกนี้งามเลยเนาะ สีกำลังงาม
พุ้นน่ะ ดอกนึงนะบัง ไม่เนี่ย สองดอกนี่
นี่ สองดอกงาม
ใหญ่มาอยู่ก็บานแล้ว
นี่อีก พุ้นน่ะ ดี งามนี่
บานแล้วพี่น้อง เว่มืดมือนี่ ยังว่าอยากมาเก็บซ้ำนี่มันเห็ดน้อย พุ้นน่ะ ขางามงาม
ย่างกินแล้วมัน
หอยกิน
นี่ออกไปเรื่อยๆ เนี่ยดอก นี่กำลังงามเลยเนาะ
กำลังบาน อันนุ่มๆ เห็ดอันบางป่ากันน้อยๆ อยู่
ดอกงามเนาะ
ดอกงามกะโพละเด้มื้อนี้ โอ้นะ เสียงปวกนะ
นี่ดอกนี่งาม ที่สอง
บานแล้ว
นี่
ห่างๆ นี่ แต่ว่าเพิ่นกะดอกงามเนาะ คือเขามาเก็บเห็ดเผิ้งเนี่ย ดอกน้อยๆ นี่ มึงดูพี่น้อง กำลังออกงาม
ๆ ดอกงามเนี่ยสิ
เนี่ย
ปวกมากิน
นั่งเอาพี่น้อง
นั่ง
มันสั่นบ่เห็น
ส่องไป
ขนาดมือเพิ่นบานแล้วดิ
งามเป็น ใหญ่ไปเรื่อยๆ โอ้เพียเออดอกงามๆ เก็บไปออกไปทั่วป่าอยู่ครับ ยืมกันสองดอกเลยตึง ดอกนึงนะ นี่ต้นเขียวๆ
งามเลยนะพี่น้อง
ยังอีกเหรอ
เอา
ดอกงามเลย งามงาม
ขันนางแล้วก็เห็น
เห็นหมดแล้ว
นี่หน่อยอยู่หนังนะ
โอ้ขานะ
นุ่ม เงาหนึ่งเนาะ เงาสิโอ้ยนี่ปั๊ม
มีดอกงาม
เดี๋ยวมึงดู
ขานะ
ขางามประดอก คือมาหาเห็ดเผิ่งพี่น้อง
ขางาม
แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ่งขมเนี่ย
นี่เห็นแต่ขา
เห็นไหม
ดอกงาม
ดอกงาม เบิ่งดีๆ มองมันเกิด
นี่ดอกหนึ่ง
ใช่ปะ
นี่นี่นี่
ไม่เห็นดิ มันดอกนะ
ดอกงามดีดิ สอง โอ้ขา
มันขาแล้วพี่น้อง เกิดอยู่ในดิน
ผู้ใหญ่ไปทางเดินไปทางไหนก่อน
พูดนะ
โอ้ขานะเดี๋ยวเขาไปทางนั้น
งามนี่เนาะ
งาม มือเดียวครับ ดอกงามนี่ คุณเดินใหญ่ไปคนนี้มา งามเลย
ตอนว่ามันเห็ดขม เอาไปจะรอบแบบนี้
พูดได้ดอกงาม
เอ๊ะนั่นนะ เข้ามานะ
เก็บไป
ดอกงาม
นี่ดอกงาม ข้างในหมุนไปสองสามดอกเยอะเลย เธอพูดอีกดอกนึง เก็บไป คุณเธอ ใต้มืออีกดอกนึง พูนหมุนไปครับ
อยู่หลังวัดบ่เกิดบ่เอ้ย เพิ่นเผาบ่พี่น้อง
เอ้ย โอ้ สองดอกครับ
อันละอยู่ในใบไม้
รอเก็บไป เลาะไปคนละข้างครับ ดอกงาม
พี่น้อง
อีกสองดอก
สองดอกหอยกินค่อยเห็นเด่นดี
งามเหมือนกันครับ นั่งตัวนี้ นี่ ดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอก งามครับ
กลายมาเป็นแบบดอกนึง นี่ก็ดอกนั่นกันเด้อ
ให้งามเลย เก็บไป นี่ให้งาม ดอกให้งามเลย
ดอกนั้นกัน
นี่ดอกหนึ่งครับ เก็บไปแล้วนี่ ขางาม มานี่ครับ นี่อีกสองครับ นี่อีกสองดอก หนึ่ง สอง อีกสองครับ งามครับดอกนี้ นี่ครับ อีกครับ นี่งาม สอง พุ่นทั้งในครับ สามสี่ดอกอยู่ เด้ อีกเห็นบ่พี่น้อง พุ่น อีกครับ นี่ครับ
ต้อยต้อย นี่ ว่ามื้อวานนี่
โอ้ ดอกนี้งาม นี่พี่น้อง งามเลย พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ ใหญ่ไปข้างในเลยเจอ พุ่นทั้งเทิงพุ่น เก็บไปครับ
คันมื้อนั้นเฮาเก็บมันก็บ่ได้หยัง มื้อนี้ก็เติมต้นกันไป
เก็บไป
เดี๋ยว
ดอกงาม เราหาพี่นำป่าหญ้าครับ หม่องละต้นสองต้นไป น้ำคูป่า ปลาพุ่น เอ้ย อีกดอกหนึ่งครับ งาม นี่อีกสองดอกครับ ไปเลยฮะ สองดอก ไป
นี่บ่ได้ตัดขาได้พี่น้อง เขามาหลาย เขาเก็บเอา นี่นะ
เก็บไป
พี่น้อง เขาก็หาไปด้วยค่ะ มันเป็นห้างแบบนี้ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ที่ไปเก็บมาน่ะ
ได้อยู่ เลาะไป
พุ่นดอกนี่ เห็นเขางามๆ ก็เลยบ่ได้ตัดขา
มีดอกนึง
ต้องตัดดอกนะ เอา
เอาเก็บไป
พี่น้อง
หม่องละห้าหกดอกไปครับ
มันต่ำ มันบ่ได้อีก บ่เห็น
ดอกมือนี่โอ้งามเลย
นี่
สี่ดอกเดี๋ยวหายนะเธอ
หน่อยพุ่นน่ะสองดอก
นี่สองดอก นี่สองดอก งาม ซองไปสิพี่น้อง
ก็เห็น
ปัญหาเห็ดปวกเนาะ
มันบ่เป็นหมู่เด้ใหญ่ๆกัน ซอมือพี่น้องซอมือซอยนี่ค่ะ
ไปเลาะไปครับ งามเลย
งามแต่แบบ
เก็บแบบ
ไม่
นี่คือพี่น้องงาม ขาก็เป็นขา ดอกงามอยู่ พี่อีกสอง
งามบ่
งาม
เนาะออกใหม่ๆนี่พี่น้องครับ
นี่ก็ดอกงามเด้อ งามพี่น้องเห็นบ่ ซองก่อนดิ
นั่งต่อเอาเลยค่ะบ่ได้ยืน หันยืนนี่ไปบ่
ยืนบ่เห็น
บ่เห็นเห็ด
ไป แล้วเราเก็บไป
ขางามอยู่ในป่า
ขานะ
นี่
เหลือตรงนี้นั่งเบิ่งดี
นั่งเบิ่งเพราะว่าดอกจังซี่เพิ่นก็ยังบ้านบานเราบ่เห็นเนี่ย เราบ่เห็น พูดน่ะเห็นบ่คอนไม้
เกิดอยู่ข้างขอนไม้ดอกนี้งามงามครับ ดอกหนึ่งงาม นี่ สองดอกนี้งาม ดีอยู่ในป่าเพียบ หลาย
ๆกระตามาเนี่ยเถอะพูดน่ะดูพี่น้อง
เอา
งามงาม อันนี้เถาเนี่ยอยู่ข้างนอกนะมันต้อง เก็บได้ ถ้าแต่มันเห็ดห้างมันเอาง่ายมันบานมัน
ขาน่ะ
ก็บ่เหลือ
เอาความไป ใช่
อันนี้บานมือพร้อมกันมื้อนั้นเด้ ก็เลยสิตั้งเต็งเฮ็ด
พูดเถอะเต็มเงาอยู่เลย หาก็หุ่นมาข้างหน้า นี่นั่งซอง
นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม นั่งซองบ่ที่ละในอุ้มนี่บ่มันบ่ได้
ไป
แต่ว่ายังแข็งๆดีๆอยู่พี่น้อง
มีดอกหนึ่งใน
เห็นบ่นี่แต่เราก็เก็บบ่ได้บานนะ
ไปในอุ้ม วนไปเถอะ ดีดีดีเนาะ ในเงาหญ้า ไป อุ้มละกำอุ้มละกำนี่เนาะ เอานี่ให้งาม อยู่โคเดียว ไม่เก็บไปปะ เก็บมาเลย มันหกไป ได้นางซ่องออกครับ
เปลี่ยนเนี่ยได้ไปแบบนี้นะพี่น้อง ได้ไปแบบนั่งเอา เห็ดก็ยังมีหลายอยู่เด้
กำมือไป โอ้งามแต่เถอะ
การเก็บเห็ดนั่น
คุณครับพี่น้อง
คุณพี่น้อง
งามเลย
งามงามงามอยู่ค่ะ
โอ้ดอกงามเว้ย
นี่นางงามอยู่นะป่ะ
เอ๊
พี่น้องมึงเด้อเดี๋ยวเขาไปนั่งตัดขากัน
เก็บพวกที่อ่านมาทางเพื่อนนะก็ได้
โอ้ยทั้งลุงลงไปมองท่าสร้างมันบ่ คนเคลียร์กระดอ
นี่ดอกนึงอยู่หมกต้นไม้นะ อันน่ะอยู่หมกต้นไม้น่ะ
น้องฉันบอกเธอเก็บเธอไม่ได้เก็บอะไรบ้าง ตายขับมาเบิ่งดอกเดียวอยู่พี่
เก็บไป
มากระไร
ดอกงามตัว นี่คือดอกไงเลยพี่น้อง ดอกเดียวรถดิ งามเลยเก็บกันแล้ว
สอง นั่งเบิ่งดอก
เถอะ
พวกคำมา ไม่เห็น
จันๆมันนี่มัน
หมกละมุด
เอ๊ดอกงามงามครับ อยู่นี่ก็งาม นางซองเบิ่งเอาครับ ไปมาเรื่อยๆออกไปเบิดอยู่พี่พี่พี่ เออ งาม
งามเลย
อย่ามันหนาเลยเลย ดอกนี้ พี่ พี่อย่าข้างในเถอะ
ไปเอาพุ่นไหนเนี่ยพุ่นอ่ะ ศูนย์นี่ที่ศูนย์นี่ออกก่อน
พี่อีกสอง
นี่เห็นไหมเนี่ย
สาม
เนี่ยหนึ่ง สองโอ้ยพุ่นอ่ะยกป้าอีกครับ นั่งซ่าๆไปแล้วพี่น้องพุ่นเห็นไหม
ดีดีดี นั่งเบิ่งซองออกไปเย็นคุณนั่งหลังมันตรงไป ใส่มือ ดอกนี้ อันนี้ดอกนึงข้างหน้าไป เออเห็นแล้วไหม
นี่งามตัวไหน
ตรงซองเบิ่งใส่กันเนาะพี่ ย่างไปย่างมานะพี่น้อง
พี่น้องมือ เพี่ย ยายมาพี่ก็มีอีกค่ะ นั่งเอา นี่พี่น้องมึงด้วยค่ะปวกกินมาเนาะเนี่ย พุ่นน่ะ อยู่ในพุ่นอีก งามอยู่ตัวน่ะ
ดอกงามอยู่นะ หาไปเรื่อยๆ
เพีย เห็นบ่
สองตัว
เห็นบ่ เป็นขา
ดอกงามอยู่ มึงซ่อมมึงดี พุ่น ข้างขวามืออีกต้นไม้พุ่น นี่น้ำสน
แต่เราจะคอยเก็บไปแบบละเอียดเลยพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาสามคน
นี่
เราก็เลยต้องฟ้าวเก็บ
พุ่นข้างหน้าพุ่นเด้อ โอ้โห ที่ดอกงาม
ไม่
เออ พุ่น พุ่น ใบไม้เงื้อเก้ออยู่
เก็บเห็ดเผิ้ง
งามดอก นี่ ดอกหนึ่งงามๆ พุ่นอีกครับ สอง ดอกขึ้นใหม่ก็หลายครับ ได้หมุนไปครับ โอ้โห ละกำละกำ มันงามจนฝนนี่ นั่งซองเอาติ
นั่งเอาครับ ไกลไปไกลนะ นี่
โอ้โห งาม ไปพี่น้อง ผลงามครับ สีนะ สีทรงนั่นต้นดอกงาม นี่เถอะ งานคือว่าจับเอา หัน ข้างหลังนั่น ดอกงาม ดอกหนึ่งพี่น้อง ไกลไปไกลมาครับ
คอยเก็บไปพี่น้อง สวดกับตาแล้วล่ะ คันแม่นว่าเฮามาสองคนกะ โอ้ สีเดียวกันกับใบไม้
นั่งซองไป ยืนหาบ่เห็นครับ
ซ้ำเก็บเห็ดมันไปไกล
ไปออกไปเบิดอยู่เนาะ งามเลย นี่แหละครับ ดีดีดี ใบไม้ปลูกบ่เห็นครับ นี่ดอกนี่ครับ ดีแล้ว นี่ใบไม้ ก็หาไป ได้นั่งสอบเอา
ดอกน้อย
นี่
นั่นเห็นบ่ นั่งลงคอยเห็น ดอกน้อยแล้วเห็ดว่าเป็นหมู่ เห็ดกระจายเป็นหมดตาเลยพี่น้อง แต่ว่ากระหลายบ่รู้นะ เห็นไหมคะ
เต็มตาครับ
เต็มตาอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องพุ่นนะ อะไรเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเฉิ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกระเด้งหัวดำนำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาเลาะไปอีกอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นมื้อซ้ำแล้วล่ะ อีกมื้อสองมื้อนี่มันก็หมดแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ